วันนี้ AutoBig แปด จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับสุดยอดนวัตกรรมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยอย่างแท้จริง กับ DTI สอง รถยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร แบบเคลื่อนที่ได้ที่ถูกออกแบบและผลิตในประเทศไทยโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ นี่คือหนึ่งในโครงการสำคัญของกองทัพบกไทยในการยกระดับความสามารถในการรบของปืนใหญ่ต่อสู้ทางอ้อม โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศมากนัก DTI สอง ถือเป็นจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ที่พัฒนาต่อยอดจาก DTI หนึ่ง รุ่นก่อนหน้าโดยมีการออกแบบให้เหมาะสมกับการรบสมัยใหม่ ซึ่งต้องการทั้งความเร็วในการเคลื่อนย้าย ความแม่นยำและพลังการทำลายล้างที่สูงมากขึ้น โครงสร้างหลักของระบบนี้ประกอบด้วยแท่นยิงจรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร แบบ สี่สิบ ท่อติดตั้งบนรถบรรทุกสมรรถนะสูงสามารถเข้าและออกจากพื้นที่ยิงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในสงครามยุคใหม่ความเร็วและความคล่องตัวของอาวุธคือกุญแจสำคัญในการเอาชนะศัตรู หนึ่งในไฮไลท์ของ DTI สอง คือระบบควบคุมการยิงที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง โดยมีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติซึ่งสามารถรับคำสั่งจากหน่วยบัญชาการได้ทันที การปรับพิกัดการยิงทำได้แบบเรียลไทม์ และยังมีระบบนำทาง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ระบบทั้งหมดสามารถดำเนินการได้จากในห้องควบคุมภายในตัวรถ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานปลอดภัยมากขึ้นในสนามรบ ในด้านกระสุนจรวดที่ใช้กับ DTI สอง เป็นจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมีพิสัยยิงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนโดยมีทั้งหัวระเบิดแบบธรรมดาและหัวระเบิดแบบกระจายได้ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่เป้าหมายในพื้นที่กว้าง โดยเฉพาะหากใช้ยิงสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในการบุกโจมตีพื้นที่ที่ศัตรูตั้งรับอย่างแน่นหนา โครงการนี้ยังส่งเสริมความสามารถในการพึ่งพาตนเองของประเทศไทยในด้านยุทโธปกรณ์ เพราะนอกจากจะออกแบบเองแล้วกระบวนการผลิตก็ยังใช้ชิ้นส่วนจากผู้ผลิตในประเทศเป็นหลัก ซึ่งถือเป็นการเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้แข็งแกร่งขึ้น ลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศอีกด้วย DTI สอง ยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบบัญชาการและควบคุมของกองทัพได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการออกแบบให้สามารถสื่อสารกับหน่วยรบอื่นๆผ่านระบบเครือข่ายทำให้เกิดการทำงานร่วมกันของหน่วยต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดหากมีการใช้งานจริงในภารกิจจะสามารถสนับสนุนแนวหน้าได้แบบทันทีและมีความแม่นยำสูง ลดระยะเวลาการยิงและลดการใช้ทรัพยากรโดยไม่จำเป็น ในเรื่องของแพลตฟอร์มรถที่ใช้เป็นฐานของระบบ DTI สอง มีการเลือกใช้รถบรรทุกสมรรถนะสูง หก ล้อหรือ แปด ล้อขึ้นอยู่กับการใช้งานเพื่อรองรับน้ำหนักของแท่นยิงจรวดและอุปกรณ์ควบคุม โดยรถเหล่านี้สามารถวิ่งได้ในทุกภูมิประเทศ มีความทนทานและได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานในสภาวะการรบของประเทศไทย ทั้งภูเขาป่าหรือทะเลทราย นอกจากนี้ DTI สอง ยังสามารถบรรทุกจรวดสำรองเพิ่มเติมได้ ทำให้สามารถเติมกระสุนได้อย่างรวดเร็วระหว่างภารกิจ อีกทั้งยังมีการติดตั้งระบบตรวจจับและป้องกันตัวเอง เช่นระบบกล้องอินฟราเรด กล้องถ่ายภาพความร้อน และระบบแจ้งเตือนภัยเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลที่ประจำการภายในรถ ในการทดสอบใช้งานจริงที่ผ่านมาของ DTI สอง พบว่าระบบสามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพ ความแม่นยำขององค์การยิงอยู่ในเกณฑ์สูง และเวลาที่ใช้ในการเตรียมการยิงรวมถึงถอนกำลังจากพื้นที่ยิงอยู่ในระดับที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบนี้ในการใช้งานจริง สำหรับราคาของระบบ DTI สอง โดยรวมข้อมูลจากแหล่งข่าวในวงการยุทโธปกรณ์ของไทยระบุว่า ระบบ หนึ่ง ชุดซึ่งประกอบด้วยแท่นยิงจรวดพร้อมรถฐาน ระบบควบคุมการยิงและรถสนับสนุนกระสุนมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและแพลตฟอร์มที่เลือกใช้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับระบบจากต่างประเทศที่มีราคาสูงกว่าหลายเท่าตัว อีกทั้งยังสามารถซ่อมบำรุงและพัฒนาเพิ่มเติมได้เองในประเทศ ทำให้ลดต้นทุนในระยะยาวได้มาก นอกจากจะเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบโดยเฉพาะ DTI สอง ยังมีมิติในด้านยุทธศาสตร์เพราะเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเองของประเทศไทยในการพัฒนาอาวุธไฮเทคด้วยมือคนไทย ซึ่งจะช่วยยกระดับความมั่นคงของชาติได้อย่างยั่งยืนในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ ดี ที ไอ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ DTI สอง เท่านั้น แต่ยังมีการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ๆต่อเนื่องเช่นระบบจรวดที่มีพิสัยยิงไกลขึ้นใช้เทคโนโลยีนำวิถีด้วยดาวเทียม หรือแม้กระทั่งการติดตั้งระบบ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคำนวณเป้าหมายแบบอัตโนมัติ เมื่อมองจากมุมมองขององค์การส่งออกอาวุธแบบ DTI สอง ยังมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก โดยเฉพาะกับประเทศที่ต้องการระบบยิงจรวดที่มีประสิทธิภาพในราคาจับต้องได้ และพร้อมให้ความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งประเทศไทยสามารถใช้จุดแข็งตรงนี้ในการเจรจาทางการค้าในอนาคต สุดท้ายนี้ DTI สอง เป็นมากกว่ารถยิงจรวดมันคือตัวแทนของศักยภาพคนไทยที่สามารถออกแบบ พัฒนาและผลิตอาวุธระดับแนวหน้าได้ด้วยตัวเอง และหากได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เราอาจได้เห็นระบบอาวุธไทยก้าวไกลไปสู่ระดับสากลในเวลาไม่ช้า และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ DTI สอง รถยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoBig แปด ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำเสนอให้คุณทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการเวอร์ชันนี้ในรูปแบบ พี ดี เอฟ หรือสคริปต์เพิ่มเติมสำหรับคลิปอื่น บอกได้นะครับ